กลับมาในหัวข้อการผลิตสินค้าและบริการนะคะ การผลิตสินค้าและบริการ ก่อนที่จะไป อธิบายความหมายของผู้ผลิตสินค้าและบริการ ซึ่งเป็นจุดประสงค์ในการเรียนนะคะ ซึ่งในชั่วโมงเนี้ยอาจจะไม่ได้ยาวไปถึงการ อธิบายความหมาย นะคะ แต่ว่า นะ ชั่วโมงในชั่วโมงนี้คุณครูก็จะเน้นในเรื่องของ การผลิตลำดับขั้นการผลิตและก็ปัจจัยการผลิตนะคะ เด็กๆดูในภาพนี้เป็นภาพอะไรคะ
เหมือนเขาจะทำขนมอะไรสักอย่างนะครับ
นะคะ สื่อเนี้ยคุณครูได้มาจาก DLTV ซึ่ง DLTV เนี่ยเราก็จะได้พบเห็นสื่อภูมิปัญญาท้องถิ่นในแถบเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์นะคะ อันนี้ก็เป็นการทำน้ำตาลนะคะ น้ำตาลสด น้ำตาลอะไรอะ น้ำตาลอะไรพวกช่อดอก
ปี๊บเหรอครับ
น้ำตาลปี๊บอะน้ำตาลปี๊บนะคะ นี่แหละค่ะลูกภาพที่สองภาพอะไรคะ ทำอะไรลูก
ทำไม
ทำไม้กวาดครับ
ทำไม้กวาดครับ
ทำไม้กวาด
ไม้กวาดดอกหญ้าหรือไม้กวาดอะไรครับอันนี้
ใช่ ทำจากดอกหญ้านะคะแกรนเดินทางไปด้วยเหรอคะ
อะไรนะครับสัญญาณไม่ค่อยดีครับ
แกนเดินทางแกนเอานกไปด้วยเหรอเสียงเหมือนนกมีนก
ใช่ครับเอาคุณพ่อเอาลงมาด้วยครับ
เหมือนอยู่บ้านเลย ภาพที่สามเป็นภาพอะไรคะ
ทำเอาปลามาตากแห้งครับ
ทำปลาแห้งนะคะทำปลาแห้งทำเยอะแบบนี้นะคะ น่าจะเป็นการทำไว้กินหรือไว้ขาย
ไว้ขาย
อาจจะ ขายนะครับแล้วน่าจะทำไปกินด้วยส่วนหนึ่งครับ
ทั้งหมดนี้นะคะ เราเรียกกระบวนการเหล่านี้ว่าการอะไรนะ
การผลิต
การผลิตใช่นะคะ จากภาพที่คุณครูให้ดูนะคะ เรียกกระบวนการผลิต ทีนี้ถ้าพูดถึงความหมายของกระบวนการผลิตนะคะ กระบวนการผลิตก็คือเป็นการนำปัจจัยการผลิตมาแล้วคำนี้ นะคะ ปัจจัยการผลิตเมื่อเรียนดูเนื้อหาในหนังสือประกอบในหน้า127หนูดูซิลูก ปัจจัยการผลิตจะมี4อย่าง นะคะก็บอกว่าเป็นการกระบวนการผลิตก็คือการนำเอาปัจจัยการผลิตไปผ่านกระบวนการแปรรูปนะคะ แล้วก็ออกมาเป็นสินค้าหรือบริการนะคะ ไม่ว่าจะผลิตอะไรก็ตามนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปเพื่อสนองความต้องการของใครนั่นเอง ของ
ผู้บริโภค
ใช่ของผู้บริโภคนะคะ ของผู้บริโภค ทีนี้กลับมาตรงคำว่าปัจจัยการผลิตนะคะ ปัจจัยการผลิตในหนังสือได้ชี้แจงไว้มีคำว่าอะไรบ้าง ปัจจัยการผลิตประกอบไปด้วยหนึ่งอะไรนะ หาเจอไหมคะมันไม่ได้เป็นหัวข้อชัดเจนนะคะว่าเป็นหัวข้อปัจจัยการผลิต นะคะ
มีที่ดินแรงงานทุนและการประกอบการครับ
เก่งมากนิติรัตน์นะคะปัจจัยการผลิตมี4อย่าง1ที่ดิน2ทุน3แรงงาน
แรง
และ4การอะไรคะ ผู้
ประกอบการ
ประกอบ ผู้ประกอบการ นะคะ4อย่างเนี้ยเอามารวมกันผ่านกระบวนการต่างๆแล้วกลายออกมาเป็นสินค้านะคะกลายมาเป็นสินค้าจะผลิตสินค้าอะไรต้องนึกถึงผู้บริโภคเป็นสำคัญนะคะ นะคะทีนี้ปัจจัยการผลิตนะเฉลยตามภาพเลยนะคะที่ดินทุนผู้ประกอบการและแรงงานนะคะที่ดินก็หมายถึงที่ดินนั่นแหละพื้นดิน ถ้าเป็นร้านก็คือที่ตั้งอะไรนั่นเอง ที่ตั้งร้าน
ที่ตั้งร้าน
ที่ตั้ง
ใช่ที่ตั้งร้านถ้าตรงนั้นถ้าที่ดินตรงนั้นมีน้ำมีทรัพยากรอะไรก็จัดอยู่ในกลุ่มของอะไรเหมือนกัน
ครับ
ทุน
ของที่ดิน
ที่ดินครับ
ของที่ดินนะคะทีนี้ว่าทุนเนี่ยทุนเกี่ยวข้องกับเงิน ทุนเกี่ยวข้องกับเงินนะคะหรือ นะคะที่เราเห็นเป็นภาพเป็นเหมือนอาคาร เป็นโรงงานก็ได้ เป็นโรงงาน
เป็นเครื่องจักรก็ได้ด้วยใช่ไหมครับ
ได้เครื่องจักรได้ลูกเครื่องจักรได้เป็นอะไรได้อีกลูกนึกสิ
ร้าน
เป็นร้านเป็นอาคารนะเป็นพวกอาคารได้ นึกออกปะนะคะเนี่ยเป็นอาคารตั้งบนที่ดินถ้าอาคารตั้งบนที่ดินจัดเป็นกลุ่มที่เรียกว่าอะไรคะ
ทุนครับ
แต่ถ้าพื้นดินพื้นที่ตรงนั้นจัดเป็นกลุ่มของที่
ที่ดิน
ที่ดินครับ
นะคะที่ดินนะแรงงานก็คือแรงคนนี่แหละ แรงงานคนที่ทำงานเนี่ยแหละนะคะ เป็นแรงกายก็ได้เหมือนที่นั่งถักไม้กวาดนะคะคนที่นั่งถักไม้กวาดก็จัดอยู่ในกลุ่มของแรงงาน
แรง
แรงงานครับ
นะคะหรือเป็นภูมิปัญญา ถักไม้กวาดนี่จัดเป็นภูมิปัญญาด้วยนะ เป็นภูมิปัญญา ความรู้ที่เขามีองค์ความรู้นะคะคนที่มีความรู้ก็จัดอยู่ในกลุ่มของอะไรด้วย
แรงงาน
แรงงานครับ
แรงงานนะคะผู้ประกอบการก็คือใครคือคนที่นำเอา
ผู้นำครับ
การ
ใช่นำเอาที่ดินนำเอา
แรงงานนะ
แรงงานนำเอา
คุณ
ทุนครับ
ทุนมาผสมผสานกลายเป็นสิ
สินค้าครับ
ครับ
นค้านะคะผู้ประกอบการอาจจะเป็นคนที่ใช้แรงงานเองด้วยได้ไหม
ได้ครับ
ได้นะคะได้นะนี่คือคร่าวๆจากภาพนะคะจากภาพที่1กับภาพที่2นะคะ เขาจะบอกว่าอันไหนที่มันมีความยากง่าย เด็กๆคิดว่าความยากง่ายในการผลิตเหมือนกันไหมสองอันภาพหนึ่งกับภาพสองภาพที่หนึ่งเป็น
ไม่
ชาวไร่สับปะรด ภาพที่สองเป็นโรงงานทำสับปะรดกระป๋อง
ผมว่ามัน
ยากง่ายแตกต่างกันไหมคะ
แตก
แตกต่าง
ต่าง
ต่างกัน
แตกต่างกันนะคะภาพที่หนึ่งเนี่ยเป็น
ครับ
คุณลุงปลูกสับปะรดนะคะปลูกสับปะรด ก็ต้องมีที่ดินเพาะปลูกออกมาได้สับปะรดนะคะ ทีนี้ การปลูกสับปะรดเนี่ยมันกำหนดคุณภาพอะไรได้ง่ายได้เลยไหมว่าฉันจะต้องได้100ลูกต่อไร่ฉันจะต้องได้ขนาด1กิโล
หมดอะไร
มันไม่ได้มันกำหนดไม่ได้อะครับอันนี้
ได้มันแล้วแต่มันออกอะครู
มันแล้วแต่อะไรอ่ะ
แล้วแต่การดูแลของเขาอะครับ
ภาพอุณห
หมอแล้วแต่การดูแล
ถ้าเขาดูแลดีก็ออกมาดี
ให้ปุ๋ยให้น้ำดินฟ้าอากาศใช่ไหมคะ
ครับ
ครับ
ทีนี้
แล้วแต่ภูมิภาค
ถ้าควรจะปลูกในฤดูที่มันเป็น ฤดูที่มันเติบโตดีนะครับ
แล้วถ้าสับปะรดกระป๋องอะสับปะรดกระป๋องอันนี้เขาผลิตโดยใช้อะไรนะ
เครื่องจักร
ใช้เครื่องจักรนะคะ
ต้องค่ะ
อันนี้ยุ่งยากไหมเด็กๆคิดว่า
ไม่ค่ะ อันนี้มีที่แน่นอนค่ะ
ยาก
มันมีจำนวนที่แน่นอนใช่ไหมคะว่าจะออกมาได้กี่กระป๋องต่อวันใช่ไหมคะ นะคะ
ครับ
พูดถึงความซับซ้อนเนี่ย ภาพที่สองซับซ้อนไหมยุ่งยากไหม
ยุ่งยากครับกว่าจะไปตั้งโปรแกรมให้มันทำแบบนี้ได้ก็นานอยู่แล้วครับ
เพราะว่ามันใช้เครื่องจักรด้วยใช่ไหมคะมันก็จะมี
ครับ
เป็นกระบวนการในการผลิตที่ซับซ้อนขึ้นแล้วเขาเอาสับปะรดกระป๋องเอามาจากไหนอะ รถ
เอามา
สับปะรดผลสับปะรดเอามาจากไหน
เขาต้องไปซื้อมาครับ
ก็เอามาจากชาว
แล้วก็บอก
มาจาก
ช่าง
ชาวสวนค่ะ
ไร่ที่ทำสับปะรดเมื่อสักครู่นะคะทั้งหมดที่ครูพูดถึงเนี่ยเขาเรียกว่าลำดับขั้นในการผลิต ในการผลิตเนี่ยนะคะมันจะมีอยู่3ลำดับขั้นนะคะขั้นที่1เราเรียกว่าขั้นปฐมภูมิปฐมคือแรกเลยแรกเริ่มขั้นที่2ทุติยะทุติยะก็คือเป็นลำดับที่
ขั้นที่สองครับ
ซับซ้อนขึ้นมาอีกซับซ้อนขึ้นมาอีกนะส่วนขั้นที่3ก็เป็นอีกลำดับหนึ่งที่ซับซ้อน
ก็คือ ท้ายครับ
มากขึ้นไปอีก นะคะมาดูขั้นปฐมภูมิ ขั้นปฐมภูมิเขาบอกว่านักเรียนจะจดจะแคปก็ได้นะคะแล้วก็ไปสรุปเอาเองก็ได้เพราะมันไม่มีในหนังสือเรียนแต่เราถ้าเรียนเศรษฐศาสตร์เรียนการผลิตเนี่ยจะเจอเรื่องแบบนี้บ่อยในช่วงขั้นต้นนะคะ การผลิตที่ใช้ขั้นแรกขั้นปฐมภูมิก็คือการผลิต เขาบอกว่าใช้ประโยชน์จากธรรมชาติโดยตรง ง่ายๆไม่ยุ่งยาก นะคะใช้อุปกรณ์นิดๆหน่อยๆเช่นเราปลูกสับปะรด ก็คือใช้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติโดยตรงใช่ไหมใช้อะไรอะคะ ใช้อะไร
สับปะรดค่ะ
ใช้ดินน้ำ
ใช้น้ำใช้ดินใช่ไหมคะนะคะส่วนใหญ่จะเป็นอาชีพเกี่ยวกับการทำ
เศษ
การเกษตรคือใช้จากธรรมชาติโดยตรงอย่างของคุณยายเนี่ยเป็นสวนอะไรนะคะ สวน
สวนลำไยก็สวน
ไอ
นึกชื่อเขานึกชื่อไม่ออกแล้วอะครับเขาเรียก
สวนลำไย สวนลำไยก็ใช้ประโยชน์จากธรรมชาติโดยตรงก็คือใช้ดินใช้อะไรคะ
ใช้น้
ใช้น้ำนะคะก็อาจจะมีปุ๋ยเคมีใช้อากาศที่พอเหมาะกับเขานะคะอันนี้ก็คือใช้ธรรมชาติโดยตรงปลูกเสร็จคุณยายได้อะไรไปผลผลิต
ำลำไยค่ะ
ลำไยได้ลำไยใช่นะคะภาพที่สองนะคะเป็นการเลี้ยงสัตว์เลี้ยงเป็ดใช่ไหมเป็ดนะคะเป็ดก็ใช้ประโยชน์จากธรรมชาตินะคะก็ใช้ เลี้ยงมีดินมีน้ำให้เป็ดได้ว่ายน้ำนะคะผลผลิตที่ได้ก็คือได้อะไรออกมา
ได้ไข่มันออกมาแล้วก็
ใช่ครับ
ได้ไข่เป็ดหรือจะขายเป็นเนื้อเป็นตัว
ครับ
เป็ดก็ได้นะคะภาพต่อไป เป็นภาพอาชีพอะไรคะ
ชาวประมงครับ
ชาวประมงชาวประมงก็ต้องลงทุนอะไรซับซ้อนไหมคะ
ประมงครับ
ไม่
เขาต้องมีเรือแล้วก็มีแหไม่ก็มีใบตกปลาครับ
ก็มีเรือมีแหมีอวนมีเบ็ดอะไรพวกเนี้ยใช่ไหมคะเขาก็ใช้ประโยชน์จากธรรมชาติก็ล่องเรือไปในแม่น้ำไปในทะเลก็จับอะไรขึ้นมาได้
จับปลาจับ
ปลา
จับปลา
ปูจับหอยจับ
จับ
จับกุ้ง
สัตว์น้ำขึ้นมาได้อันนี้ก็เป็นใช้ประโยชน์จากธรรมชาติโดยตรงนะคะหรือคุณป้าปลูก หม่อนนี่ใบหม่อนนะคะ ใบหม่อนเลี้ยงไหม นะคะก็ เพื่อเป็นเส้นใย เส้น
เขาใช้ไหมมาถักเป็นผ้าครับ
ทอผ้าแต่ใช่แต่ถ้าทอผ้ามันไม่ใช่การผลิตในขั้นปฐมภูมิแล้วนะที่เรากำลังพูดคือการผลิตในขั้นปฐม
ว่า
สีแล้วอันนี้ชุดสีแล้วเหรอครับ
การผลิตในขั้นปฐมภูมิเพราะฉะนั้นการผลิตในขั้นปฐมภูมิก็คือการผลิตที่ใช้ทรัพยากรธรรมชาติโดย
ตรง
ตรง
ตรงแล้วก็เครื่องมือไม่ทำไมเลย
ไม่ซับซ้อน
ไม่
ไม่ซับซ้อนนะคะ
ซ้อนไม่ยาก
ไม่ซับซ้อนไม่ยากนะคะปลูกข้าวก็ได้ข้าวออกมาปลูกสับปะรดก็ได้สับปะรดออกมาแค่นี้ไม่ได้ซับซ้อนเลี้ยงเป็ดก็ได้ไข่ได้เนื้อเป็ดนะคะแต่
ไม่ยากเลี้ยงไข่แล้วหนอนไป
ใน ขั้นที่สอง ขั้นที่สองซับซ้อนขึ้นมาอีกนิดนึงยุ่งยากขึ้นมานิดนึง นะคะ เป็นขั้นที่เรียกว่าทุติยภูมิ ขั้นนี้จะต้องอาศัยผลผลิต อาศัยผลผลิตจากขั้นปฐมภูมิ จำสับปะรดกระป๋องได้ไหม
ครับ
โรงงานสับปะรดกระป๋อง
ได้ครับ
โรงงานสับปะรดกระป๋องเป็นการผลิตขั้นปฐมภูมิหรือทุติยภูมิ
ทุติยภูมิค่ะ
ทุติยภูมิครับ
เก่งมากทุติยภูมิเพราะโรงงานสับปะรดกระป๋องต้องอาศัยผลผลิตในขั้นปฐมภูมิคือต้องอาศัยสับปะรดจากชาว
สวนชาว
ชาสวนครับ
สวนชาวไร่ ชาวสวนชาวไร่นะคะทีนี้วิธีการของโรงงานสับปะรดก็ยุ่งยากมากขึ้น ซับซ้อนมากขึ้นใช้เครื่องมือเครื่องจักรที่มากขึ้น ในขั้นนี้เราจะเรียกว่าขั้น อะไรคะลูก
ทุติยภูมิ
อ่าข้างทุติยภูมิ
ทุติยภูมิภาษาอังกฤษก็คือ second ลำดับที่สอง secondary production นะคะ secondary production ไปดูซิมีอะไรบ้าง อันแรกเลยก็แน่นอนพวกผลิตอาหารกระป๋องทั้งหลายเลยนะคะที่ว่าเป็นโรงงานเท่าไหร่
อ๋อปลาป๋อง ปลากระป๋อง
ปลากระป๋องงอกกระป๋องนะคะแม้ว่าแปรรูปจากผลิตภัณฑ์จากการ
ผลไม้แช่แข็งที่เขาสั่งกระป๋องก็น่าจะมีนะครับ
แต่ว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยไข่เค็ม
ไข่เค็ม
ไข่เค็มยังเป็นการผลิตขั้นอะไรคะ
ขั้นที่สอง
ทุติยภูมิ
ทุติยภูมินะคะเมื่อกี้เลี้ยงเป็ดได้ไข่เป็ดใช่ไหม ไข่เป็ดเอามาทำไข่เค็ม
ครับและไข่เป็ดครับ
ไข่เค็มก็กลายเป็นการผลิตในขั้น ไข่เค็ม เป็นการ
ครับ
ไข่เค็ม
ขั้นทุ
ถึงมันจะ
เป็นการ
ติยภูมิ
ไม่ได้ยุ่งยากอะไรขนาดนั้นแต่ก็ยังเป็น
ก็คือแปรรูปไงลูกแปรรูป
ครับ
แกนเลี้ยงเป็ด เลี้ยงเป็ดเป็ดปะเนี่ยตัวเป็ด แกนเลี้ยงเป็ดได้เป็ด ได้ไข่เป็ดอันนั้นคือปฐมภูมิ นะคะคุณ Kru-Montha ไปซื้อไข่เป็ดจากแกรนมาแล้วมันเยอะคุณครูก็เอามาแปรรูปจากไข่เป็ดสด กลายเป็นไข่เค็มคุณ Kru-Montha เป็นผู้ผลิตในขั้น
ทุติยภูมิครับ
ทุติยภูมิครับ
ใช่ ทุติยภูมิเมื่อไหร่ที่มีการแปรรูป เปลี่ยนแปลงรูปผลผลิต จะเป็นขั้นอะไรทั้งสิ้นเลย
ทุติยภูมิทันทีครับ
ทุติยภูมิ คุณป้าเมื่อกี้ไปหาปลาชาวประมงหาปลาคุณป้าไปเอาปลามาแปรรูปมาทำปลาเค็มตากแห้งปลาแดดเดียวอันนี้ก็เป็นการผลิตขั้น
ทุติยภูมิครับ
ทุติย
ทุติยภูมิ นะคะเมื่อกี้ปลูกหม่อนเลี้ยงไหมคุณยายไปเอา ตัวไหมมาแล้วก็สาวเอาเส้นไหมเส้นด้ายมาทอผ้าอันนี้ก็เป็นการผลิตในขั้น
ทุติยภูมิครับ
ทุติยภูมินะคะ นะทีนี้ทายดูนะว่าภาพกิจกรรมนี้การผลิตในขั้นใดรู้หมดแล้ว <laughs> เพราะมันมีให้หมดแล้วคุณครูลืมเบลอไว้นะคะ ขั้นนี้ โรงงาน
ทุติยภูมิ
ทุติยภูมิปลูกข้าวโพด
เสีย ปฐม
ปฐมภูมินะคะโรงงานผลิตรถยนต์
ทุติย
ทุติยภูมิครับ
ทุติยภูมินะคะต่อเรือ
ทุติยภูมิครับ
ต่อทุติยภูมิครับ
ทุติยภูมินะคะหาปลาขั้นอะไรคะ
เยภูมิปฐมภูมิครับ
ปฐมภูมินะคะเลี้ยงหมูอุดอุด
วัตถุภูมิ
ปฐม
ปฐมภูมิครับ
ภูมินะคะ นะคะขั้นต่อไปขั้นที่สาม ขั้นตติยภูมิเอาดูภาพซิดูภาพประกอบ มีเครื่องบินก็ด้วยมีรถก็ด้วยรถ
การส่งออก
การส่งออกนะคะเป็นลักษณะขั้นนี้เรียกว่าขั้นตติยภูมิ นะคะ tertiary production ขั้นตติยภูมิเป็นลักษณะของการให้บริการ เช่นมีการเคลื่อนย้ายผลผลิต จากขั้นที่หนึ่งไปขั้นที่สองหรือไปถึงผู้บริโภคเช่น คุณ Kru-Montha ปลูกสับปะรด กิจสมนการขนส่งกิจสมนมาขนสับปะรดของ Kru-Montha ไปที่ร้านของเขมนิด กิจสมนตัดเป็น กิจสมนมาขนของไปแล้วเขมนิดขายของขายสับปะรดอยู่หน้าแผงสับปะรดของเขมนิดเป็นการผลิตในขั้น
อ่า
ตติยภูมิครับ
ตติยภูมิเข้าใจไหมคะ
มาจาก
นะคะมีการเคลื่อนย้ายไปนะเคลื่อนย้ายจากขั้นที่หนึ่งไปขั้นที่สองก็ได้แต่ที่ครูยกตัวอย่างคือขั้นที่หนึ่งไปหาใครเลย หาผู้
ผู้
ผู้บริโภคครับ
นะคะแต่ถ้าแกรนมาบรรทุกสับปะรดของ Kru-Montha ไปโรงงานสับปะรดกระป๋องอันนี้ก็คือเคลื่อนย้ายจากขั้นที่หนึ่งไปขั้นที่
สองครับ
สองครับ
ยกตัวอย่างเช่นเห็นไหมคะภาพที่ครูยกตัวอย่าง ภาพแรกนะคะ ที่เราพูดเรื่องอาหารกระป๋องมาตลอดเวลาเลยนะคะ
เพราะกระป๋อง
เงาะกระป๋องผลไม้กระป๋องต่างๆ
อันหนึ่งอีกอันหนึ่งก็ อ่า อันหนึ่งก็ลำไยกระป๋องนะครับ
นะคะลำไยต่างๆอันนี้เป็นการวางขายไม่ว่าจะเป็นที่ร้านโชห่วยร้านซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรต่างๆการวางของขายตรงนั้นเรียกว่าในขั้น อะไรคะ
ตติยภูมิ
ตติย
ตติยภูมิครับ
ตติยภูมินะคะไข่เค็มเมื่อกี้ครูขายได้แล้วครูทำเสร็จแล้วนะคะครูทำเสร็จแล้วครูก็มาใส่ฉลอมแล้ววางขายเป็นสินค้าโอท็อป ของครูตอนนี้เป็นการวางขายที่หน้าร้านเป็นการผลิตในขั้น
ตติย
ตติยภูมิครับ
ตติยภูมินะคะของแห้งเมื่อกี้ปลาเค็มเยอะแยะเลยก็เอาไปวางแผงที่ร้านขายของ นะคะ อันนี้ก็เป็นขั้นอะไรคะ
ตติย
ตติย
ตติยภูมิครับ
ตติยภูมิ นะคะผ้าไหมเมื่อกี้ทอเสร็จคุณยายทอเสร็จ คุณครูก็เอาไป วางแผงขายที่ร้านก็เป็นขั้นอะไรคะ
ตติยภูมิค่ะ
ตติยภูมินะคะธนาคารเกี่ยวอะไรล่ะทีนี้อีก10 นาทีหมดเวลาธนาคารเกี่ยวอะไรจ๊ะ
พอเขาขายแล้วเขาต้องเอาเงินมาฝากเหรอครับหรือเกี่ยวส่วนไหนครับ
ธนาคารก็จะเป็นการให้
บริ
ให้บริการ
ธนาคารเป็นการผลิตในขั้นใดปฐมภูมิทุติยภูมิและตติยภูมิ
ตติยภูมิครับ
ตติยภูมิครับ
เก่งมากนะคะเมื่อไหร่ที่เกี่ยวข้องกับการบริการก็ยังคงอยู่ในส่วนของอะไรทั้งสิ้นเลย
ภูมิครับ
ตติยภูมิ
ตติย
ตติยภูมิ
ตติยภูมิครับ
นะคะตติยภูมิอันนี้สื่ออะไรภาพนี้สื่ออะไรลูก
การส่งออก
การออกครับ
การส่งออกนะคะทั้งทางเรือและทาง
บก
ทางเรือทางอากาศ
ทางบก นะ ทางเรือทางอากาศต่างๆนะคะทุกช่องทางตรงนี้ การขนส่งสินค้าการกระจายสินค้าจัดเป็นการผลิตในลำดับขั้น
ตติยภูมิครับเอ้ย
ตติยภูมิ
การส่ง
นะคะตติยภูมิ นะคะปัจจุบันเรากำลังเป็นประเทศอุตสาหกรรมใหม่นะคะที่มีภาคอุตสาหกรรมเพิ่มมากขึ้นนะคะภาคบริการเราก็เยอะขึ้นนะคะเช่นการท่องเที่ยวอะไรพวกนี้เราก็โดดเด่นทีนี้เด็กๆดูภาพลองบอกครูซิว่าภาพนี้เป็นการผลิตในขั้นใด
ตติยภูมิครับ
ตติยภูมิครับ
ตติยภูมินะคะภาพนี้ล่ะคะ
ปฐมภูมิครับ
ถูกครับ
ปฐมภูมินะคะเป็นการใช้ทรัพยากรโดยตรงใช่ไหมคะใช้น้ำนะคะใช้ดินให้เกิดประโยชน์ เห็นภาพชัดไหมอ่ะ
ก็เป็นขั้นทุติยภูมิครับ
ครับ
ปิยภูมิค่ะ
เอามันไม่ใช่ปฐมภูมิเหรอคะ
ไม่ใช่ครับปฐมคือเอาออก
เพราะว่า จริง
อันนี้เขามาแปรรูปเหรอครับเนี่ย
อ๋อแปรรูปแปรรูปอันนี้คือขนุนนะคะขนุนรู้จักขนุนไหม
รู้จักครับ
จาก
ครับ
แล้วเขาก็เอามาผ่าบางๆเดี๋ยวเขาก็ไปอบกรอบตากแห้งอะไรก็ว่าไปนะคะจบแล้วจริงๆวันนี้มีงานแต่ไม่ได้ให้งานเขาจะให้ทำอะไรตัวอย่างเด็กๆก็ลองคิดนะคะถ้าเราไปเห็นสินค้าตัวอย่างเช่นมีกล้วยนะคะตัวอย่างกล้วย ให้บอกมาได้ว่าในกล้วยเนี่ยนะคะสามารถเป็นลำดับ3ลำดับขั้นการผลิตอะไรบ้างขั้นที่1ปฐมภูมิแน่นอนก็คือการทำไมคะ
การปลูกกล้วยครับ
ปลูกกล้วยปลูกกล้วยพอได้กล้วยแล้วกล้วย ยังไม่สุกนะคะกล้วยห่ามๆเขาก็เอามา แปร
แปรรูปมันกล้วยทอดครับ
รูปนะคะกล้วยก็ไปทำกล้วยฉาบก็ได้ใช่ไหมคะกล้วยดิบทำกล้วยฉาบ
กล้วยทอดก็ได้
ทำกล้วยทอดนะคะอันนี้เป็นขั้นทุติยภูมิพอวางแผงถึงมือคนกินเมื่อไหร่ จะเป็นขั้นอะไรทันทีเลยลูก
เดี๋ยวภูมิครับ
ตติยภูมิค่ะ
ตติยภูมินะคะตติยภูมิ ก็ จบแล้วใน อะไรคะ จบแล้วนะคะในการ พูดคุยเนื้อหาในวันนี้ที่อยากจะนำเสนอสรุปแล้ววันนี้เราเรียนอะไรกันไป
เรียนเรื่อง
การอะไรคะ
สินค้าและบริการอีกแล้วอะครับ มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการผลิต
การ
การบริการประมาณนี้ครับ
ค่ะการผลิตสินค้าและบริการนะคะลองทบทวนความหมายการผลิตหมายถึงอะไรลูก
บริ การสร้างขึ้นมาโดยใช้ความคิดสร้างสรรค์หรือ
เอาปัจจัยการผลิตไปแปรรูปเป็นสินค้า
จำไม่ได้
ง่ายๆนะคะง่ายๆสั้นๆครูสรุปให้ที่จอแล้วนะคะกระบวนการผลิตก็คือเอาปัจจัยการผลิตไปแปรรูปเป็นสินค้าทีนี้คำว่าปัจจัยการผลิตเมื่อกี้เราพูดไปแล้วว่ามีอะไรบ้างทีนี้ย้อนกลับมาตรงนี้เอาลองคิดสิดูในภาพทบทวนปัจจัยการผลิตนิดนึง นะคะปัจจัยการผลิต
ที่ดินครับ
ที่ดินคืออะไรที่ดินในรูปนี้เราจะทำปลาแห้งอ่ะในภาพเราเห็นที่ดินคืออะไรคะ
ที่นั่นเราไปทำการให้เราก็
ก็คือ
ต้องมีน้ำทะเลครับก่อนเลย
แหล่งน้ำ
ที่ดินก็คือที่ตั้งอะไรตอนนี้เลย ที่ที่เขาทำไมคะ
ที่ตั้งถูก
ทำธุรกิจเหรอครับหรือไปหาปลา
ที่เขาใช้ผลิตนะคะอาจจะเช่นในทะเลไปหาปลาใช่ไหมคะพอหาปลากลับมาก็เอาปลามาตากพื้นที่ที่ตากแห้งตรงนี้เรียกว่าที่
ที่ดิน
ที่ดินนะคะอ้าวสองทุนเขาใช้อะไรบ้างทุนเอาดูซิเขาใช้อุปกรณ์อะไรบ้าง
เขาต้องใช้เรือใช้แหใช้อวนแล้วก็ใช้เบ็ดตกปลาครับ
ไปหาปลาใช้เรือใช้แหใช้อวนอะไรอีกคะ
แล้วก็อุปกรณ์เกี่ยวกับ ของอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับเบ็ดตกปลาอื่นๆด้วยครับ
อุปกรณ์อื่นๆพอได้ปลามาแล้วทุนในเรื่องของทุนมีอะไรอีก
แรงงาน
ทุนก็ต้อง
ใช้อะไร ใช้ไหมตาข่าย
แรงงาน
เกลือใช้ไหม
ใช่ครับผมก็บอกเรือไปแล้วครับ
เกลือ มีดใช้ไหมจะทำปลาใช้มีดไหม
เอาใช้ครับ
ใช้มีดใช้กระมังล้างไหม
ก็ต้องใช้อีกครับ
เขียงใช้ไหม เกลือ ทุนคืออุปกรณ์ทุกอย่างเลยนะคะ ผู้ประกอบการแรงงานแรงงานแรงงานก็คือใคร
แรงงานก็อาจจะเป็นผู้ประกอบการก็ได้เหมือนกันครับ
แรงงานก็คือคนงานก็ได้
คนที่ทำงาน
สมมติคนนี้เป็น
คนที่หาปลาคนที่ทำปลาแห้ง
สมมติคนนี้เป็นผู้ประกอบการขอเป็นแรงงานเองได้ไหม
ได้ครับ
ได้เหมือนกันครับ
ได้ นะคะ อันนี้คือตัวอย่างของปลาแห้งนะคะตัวอย่างของการทำไม้กวาดสิไม้กวาด ไม้กวาดที่ดินคืออะไรที่ดินไม้กวาด
ที่ดินคือที่ทำไม้กวาด
อ้าว
ที่จริงก็คือสถานที่ที่แบบว่า ถ้าไปทำไม้กวาดมะพร้าวก็ต้องเป็นที่ว่าปลูกมะพร้าวถ้าทำไม้กวาดดอกหญ้าก็ต้องเป็นที่ที่ว่า
เขา
เราไปหาของมาทำอะครับ
ได้เป็นที่ปลูกก็ได้เป็นที่ผลิตก็ได้ที่วางขายได้ไหมที่ตั้งร้านได้ไหม
ได้ครับ
ได้นะคะเอาสองทุนใช้อะไรบ้างทุนดูซิใช้อะไรบ้าง
คุณ
ใช้
ใช้อะไรคะ
ใช้
ถ้าลูกอมที่หนึ่งเม็ด
ใช้ดอกอะไรคะ
ดอกหญ้าค่ะ
ดอกหญ้า
ดอกหญ้า
เอาด้ามไม้กวาดใช้อะไรคะ
ใช้ไม้ไผ่
ไม้ไผ่
ใช้ไม้ อุปกรณ์ใช้ไหมอุปกรณ์ใช้ไหม
ใช้ครับ
ใช้มีด
กรรไกร
กรรไกร
อะไรอีก
แล้วก็มีดครับ
กรรไกรมีดทุกอย่างที่เป็นอุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆนะคะ เชือกมามัดได้หมดเลยนะคะแรงงานแรงงาน แรงงานแรงงานเช่นใครแรงงาน
แรงงานก็คือคนที่สานะครับ
แรงงาน
สานะ
สาร
เนี่ย
ครับนั่ง
คนที่นั่งทำเนี่ยนะคะคนนี้ก็ต้องมีภูมิปัญญาด้วยใช่ไหมเขาก็ต้องมีภูมิปัญญาเก่งด้วยนะ
ครับต้องมีความรู้
มีความรู้ด้วยนะคะแรงงาน แรงงาน หมดยังแรงงาน คนไปตัดหญ้ามีไหมคนไปตัดดอกหญ้าเป็นแรงงานไหม
เป็นค่ะ
เป็นครับ
เป็นคนไปตัดด้ามไม้มาเป็นแรงงานไหม
มีครับแล้วก็ คนที่ไปตัดไม้ไผ่มาด้วยครับ
ใช่นะคะผู้ประกอบการผู้ประกอบการ อาจจะเป็นคุณยายที่นั่งอยู่เฉยข้างหลังก็ได้
เป็นครับ
ผู้ประกอบการทำไม่เป็นน่ะ ได้ไหม
ได้ครับ
ได้นะใช่ไหมแต่เขาก็มีเงินมีความคิดที่จะเอาของมารวมกันกลายเป็นสินค้าใช่ไหมคะก็ได้นะคะ หรือผู้ประกอบการอาจจะเป็นคนที่มานั่งถักเองสานเองได้ไหม
ได้ครับ
ได้
ได้นะคะสรุปแล้ว
ก็ได้เหมือนกันครับ
ใช่สรุปแล้วนะคะ การผลิตกระบวนการผลิตก็คือการนำเอาอะไรคะ
ปัจจัยการผลิตไปแปรรูปค่ะ
ปัจจัยการผลิตมาแปรรูปจนกลายเป็น
อ่า ก็คือการเอาปัจจัยการผลิตมา
แปร
มาแปรรูป
แปรรูป
รูปกลายเป็นสินค้าหรือ
และบริการ
บริการนะคะ ทั้งนี้ก็เพื่อสนองอะไรนั่นเอง
สนองความต้องการ
ความต้องการของผู้บริโภคครับ
ความต้องการของผู้บริโภคนะคะ ก็จบบทเรียนในวันนี้เพียงเท่านี้นะคะ มีคำถามไหมคะ
ไม่มีครับ
มีคำถามไหมคะ ไม่มีนะคะ ก็วันนี้ไม่มีงานอะไร แต่ถ้าอยากจะดูย้อนหลังเดี๋ยวครูจะทำลิงก์ส่งคืนไปให้นะคะ การบ้านครูฝากหน่อย เดี๋ยวอีกนิดนึงจะจบแล้วอีก1 นาที อ่านหนังสือเรียนหน้า127 128 129 130หน้าถึงหน้า110การบ้านอ่านหน้า127ถึงหน้า131นะคะ ไว้ให้ครูด้วยนะคะ พวกเราก็จะได้ไว้ทบทวน วันนี้ไม่มีงานก็จริง แต่ช่วยอ่านทบทวน แล้วเคลียร์งานเก่าให้ด้วยนะคะ งานเก่าให้ด้วย ใครยังค้างส่งอะไรก็ช่วยเคลียร์ให้ครูด้วยนะคะ